ไม่มีเวลาก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องสนใจอะไรฉัน
ก็ฉันมัน ไม่ใช่คนสำคัญ ไม่มีความหมายเท่าไหร ก็เหมือนคนทั่วไปไม่ใช่คนสำคัญ
ไม่ คนสำคัญ ยิ่งใหญ่
แต่ลืมลืมไปซะเถิด วันเกิดฉัน
เป็นไงวะ
ว่าเฮียแน่นอน
กูก็ว่าเหี้ย
สวัสดีครับ
มึงจะพูดอะไร
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เฮียอะไรนี่แหละเออเออ
ลืมคิว
สวัสดีครับเชะมึงจะเชะใช่ไหมไอ้ก็ครัวกากๆครบปีหนึ่ง
เออ เฮ้ยไวมากเลยนะ
ปกติ ปกติก็มีงานเลี้ยงไง
เออ
ที่บ้านทำอะไรเวลาเลี้ยง
เวลาเลี้ยงเหรอกินขนมเค้กกินขนมเค้ก
เวลาคนเยอะๆ บ้านมึงเหรอคนเยอะๆ
คนเยอะๆเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงโต๊ะจีน
พ่อมึงเลี้ยงกันเองมีเพื่อนมึงมามีญาติมึงมา
อ๋อ เลี้ยง
บ้านมึงกินโต๊ะจีนทุกรอบเลยเหรอญาติมึงมากินง่ายๆ
ไข่เจียว
เสร็จในตัวเขาเรียกเสร็จในตัวดีในตัว
เสร็จในตัว ข้าวผัดอะไรเงี้ยนะ
เสร็จในตัวเองดีในตัวเองเออ
เสร็จในตัวเองไม่รู้อ่ะ
ก็คือเช่น ขนมจีนนะง่ายทำแค่น้ำยาไงแล้วก็ราดกินกันได้เยอะง่ายด้วยแล้วแม่งถูก
อ๋อ เออเออเอ้ยเอ้ยแม่ก็ชอบทำขนมจีนให้กินเหมือนกัน
เออฉะนั้นในโอกาสวันเกิดโอกาสแล้วคนเยอะนะนั่งกินคุยกันอะไรเงี้ยก็เลยแปรรูปของทำขนมจีน
อืม อ้าวไม่ใช่มีมีมี
น้ำยาไก่
เดี๋ยวจะมีคนมากินอีกเหรอ
ก็มีเพื่อนๆเรานี่กินกันเยอะแยะนะ
เหรอโอเคโอเคโอเค
มึงจะไปเพื่อนๆกันมาอีกเหรอเดี๋ยวไอ้เหี้ยพอไปดูนั่งกันอยู่สามคนไอ้สัส
ครับ
วันนี้นะฮะไก่ย่างเราก็สับเรียบร้อยแล้วเราก็เฉือนเอาเฉพาะที่มันติดหนังอะไรซึ่งมันมันโดนซอสเนี่ยมันก็จะอร่อยอันนี้ไปแดกกันทีนี้มันมีส่วนเจ้าปัญหา
เฉือน อ่าอ่า
แม่งคืออก
คือตรงไหนครับเชฟ
ลองกินแบบเนี้ยมันพอเราเฉือนอะไรที่รอบๆออกแม่งยังกับกินทิชชู่อัดเลยเฮีย
เหรอฮะ
นะมันก็จืดๆเออแน่นๆทีนี้วิธีการก็คือ
เออว่ะ ไป
ช้างเริ่มเลยว่ะ อย่างแรกครับก็หั่นไก่เป็นชิ้นๆ อ่าแล้วก็เอาให้น้าช้างเอาโขลก
เหมือนโขกปลาดุกเนี้ยเหรอครับ
เออมันโขลกปลาดุกโขลก
ไอ้เหี้ย โคกสากกระเบือ
ไม่ใช่ เนี่ยอันนี้เขามีไว้คู่กันมึงเห็นไหม
ครับ อ้าว
นี่มันคนละไซส์ไหมนี่มันเหมือนผู้ชายผอมผู้หญิงอ้วนนะมึงเข้าใจป่ะเฮียอันเนี้ยผู้หญิงกับผู้ชายตัวเท่ากัน
อุ้ย อันนี้ไหม
ผัวตัวเล็กเมียตัวใหญ่
อันนี้ไหมอันนี้ไหม
ท่าดูเหมือนมากเลย
เหมือนอะไรฮะ
หมดเลยครับ
เหมือนตอนแบบว่า
พูดดีๆด้วย
ซอย อันไหนลองตำเลยแล้วดูเฉพาะด้านบนอะก้ม
มึงมาถ่ายข้างหลัง มาถ่ายข้างหลังว่ะไอ้เหี้ยมันก็มาดูว่ะเหี้ย ตำนะเหี้ย
อะไรก็ตำ
มึงมึงดูบ้างมึงเขี่ยบ้างไอ้รอบๆอ่ะเออ
เฮียเป็นเฮีย ทำไมเป็นคนชอบด่าเพื่อนอ่ะ
กูไม่ใช่ชอบด่าเพื่อน
ถามจริงๆทำไมเป็นคนชอบด่า
กูไม่ชอบด่าหรอก
อันเนี้ย
กูรักมึงเหี้ย กูก็เอ็นดูสงสารอยากให้มึงฉลาดไง กูก็ต้องสอนต้องสั่ง รักลูกรักเมียให้ผูกรักลูกให้ตีไม่เคยได้ยินเหรอ
โอ้ยเขาก็
ครบรอบหนึ่งปีเนี่ยนะ
ครับ
มีหลายๆคนสงสัยว่าน้าช้างเนี่ยเป็นตุ๊ดเป็นเกย์หรือเปล่าน้าช้างใช่หรือเปล่า
จริงครับเป็นเกย์เป็นอะไร
จะบ้าเหรอไม่ได้เป็นครับไม่ได้เป็นจริงๆ
น้องๆที่เป็นเกย์ก็ดูไว้เกย์
ไม่ได้เป็นอะไรผู้ชาย
ไม่ได้เป็น <laughs> ไม่ได้เป็นเกย์ไม่ได้เป็นตุ๊ดนะฮะ
มึงเป็นมึงเป็น ใบเหรอเป็นใบ
แล้วมีแฟนหรือยังครับน้าช้างเนี่ย
ไม่มีครับกำลังรับสมัคร
อืม
นี่มึงจะอวยกันในวาระสุดท้ายของชีวิตใช่ไหม
พอดี นะนะเชฟหมีมันน่าต่อไป
เหมือนอะไรเนี่ยเหมือนอะไรเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
เนี่ยอะไรไอ้เหี้ยเหมือน
เครื่องแกงเครื่องแกง
อุจจิอุจจินะ
เราผัดเครื่องแกงให้หอมก่อนทำไมถามว่าทำไมต้องใส่น้ำมันเดี๋ยวนี้กะทิมันเป็นกะทิอย่างเงี้ยมันไม่แตกมันเขาก็ต้องผัดน้ำมันนิดนึง
อืม ครับ
แล้วนี่แม่งไม่มีหัวไม่มีหางมีแต่กะทิมีแต่หัว
น้องๆสาวๆแบบว่ามาทักทายบางคนเข้ามากอดเลย
อ๋อชอบเหรอ จริงเหรอ
เออทำตัวไม่ถูกเลย
แล้วแบบ
เขินเขิน
ปักเลยปะแข็งเลยไหม
ปัดเหี้ย
อะไรมึง
ไม่
ตาแข็งไงตื่นเต้นไง
แบบตาแข็งเลยหรือเปล่า
อ๋ออ๋อได้
เอาเสร็จหรือยังละมึงอ่ะ
ได้ยังครับ
เขาผัดสักนิดให้หอมเอาให้เขาดูว่าเหมือนกระดาษทิชชู่ไหม
ไหน
เขาถึงเอากระดาษทิชชู่แทนไงเวลาทำน้ำยา
เขาเอาทิชชู่ทำจริงเปล่า
ไม่ไม่จริงมากเพราะว่ากระดาษลังมึงก็สีสวยกว่าแล้วก็เอาเนื้อไก่
แล้ว
แล้วผัดกับเครื่องแกง
ครับ
นี่คืออะไรของมึงเนี่ย สาบานได้นะว่าอันนี้แล้ว
แล้ว
เออ
ยังเป็นตอนอยู่เลยเปล่าวะ
ยังเป็นตอนอยู่ช่างแม่งเลยช้างขอน้ำเปล่าๆหน่อย
ได้ครับ
กระชายครับ ให้ดีใส่กระชายดำแม่งแม่งโป๊ แล้วสบายด้วยแม่งเยอะเนื้อแม่งเยอะปลาทูแม่งกว่าจะได้ตอนนี้เหี้ยตายห่า
เฮ้ยสรุปสรุปเฮ้ย เฮ้ยสรุป นี่คือตอนอะไรวะ
เคล็ดลับใบมะกรูดเวลาใช้ทำไงนี่เขาทำงี้ ขยำขยำก่อนคือเขาไม่บางทีถ้ามันใบแก่เขาไม่กินกันหรอกนี่แล้วก็มาขยำ
ยังไงนะฮะ ครับ อ๋อเพื่อให้ฟีโรโมนของมันออกมา
น้ำมันหอม ไม่ใช่ฟีโรโมนน้ำมันหอมระเหยมันออกมาเออใส่มะกรูดเพื่ออะไรกินก็ไม่ได้เบอร์กามอส
เขาเรียกว่าอ๋อน้ำมันหอมแล้วอ๋อ เพิ่มกลิ่นหอม
เอาปรุงรสเฮีย
ปักเข้าไป
เนี่ยแค่นี้ง่ายชิบหายเลยน้ำยากินกันเนี่ย
อืม
แล้วอยากประหยัดมึงก็ใส่ไปอีกสิมึงแหมไหม
ไหนไหนไหนอะไร
ลูกชิ้นลูกชิ้นปลา
เฮ้ยอย่าเพิ่งน้ำปลาเลยเหรอ
นะโอ้เหมือนที่เขาขายตามร้านเลยปะ
อ่ะ
อะไรต่อช้าง
ปลานะครับ
เดี๋ยวก่อนใส่กระถอกน้ำปลานิดนึง
กระถอกโอ้คำคำนี้มาก่อนกลายเป็นคำดังเลย
อย่าให้หวานนะครับหวานนี่เพื่อให้กลมเฉยๆอย่าติดหวานทำกับข้าวอย่าติดหวานนี่คือคำสั่งสอน
ให้กลม โอ้สรุปกินได้ยังเนี่ย
เดี๋ยวดิเฮียนี่
มึงจะปรุงอะไรนักหนาวะ
มันไม่ถึงยังไม่ถึงมึงเข้าใจเขาว่ายังไม่ถึงไหม
แสดงว่ามึงฝีมืออ่อนนะความจริง
ไม่ออน แม่งอย่างเร็วเลยทำขนมจีนนะไม่ได้ยากเย็นเลยเลยช่วงตรุษจีนมันจะมีพวกผัดหมี่ซั่วแม่งจืดชิบหายใช่ไหมครับบางบ้านนะผัดแม่งงกผัดหมี่ซั่วใส่แต่หมี่ซั่วกับต้นหอม เบื่อกินอย่างนั้นเบื่อนะครับก็เลยนี่แหละผมคิดไอ้นี้ขึ้นมาเพื่อจะ โดยใช้ของสองอย่างมีซั่วเหลือๆจากการไหว้แล้วมันก็ไม่มีเนื้อหนังอะไรเนี่ยนะฮะทำไงฮะนี่เราก็ราดไปกลายเป็นหมี่ซั่วกะทิขนมจีน
เฮ้ย
ไก่
เฮ้ยดูดีนะ
แล้วก็รับประกันในเรื่องของรสชาติด้วย
ขอลูกชิ้นเยอะๆได้ไหมอ่ะ
พอแล้วอย่ากินเยอะ
ทำไมอ่ะ
มึงกินให้โดนเส้นไอ้ควายตัก เอออย่างนี้ เออ
เฮ้ย
กิน เป็นไง อะไร ใช่ไหม
ก็โอเคดีขึ้นดีกว่ากินหมี่ซั่วเปล่าๆอ่ะ
ไอ้พวกคนไม่มีรสนิยมไอ้เหี้ยของอร่อยก็พูดว่าอร่อยสิสัตว์ นับแต่นี้เราจะปล่อยไอ้เหี้ยคือเราจะปล่อยเจ้าให้เป็นอิสระ นะตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานแปรรูปยังคงคอนเซปต์เดิมนะแล้วก็ครัวกากมาถึงหนึ่งปีแล้ว
ไม่น่าเชื่อเนาะ
ไม่น่าเชื่อล้มลุกคลุกคลานบ่นบ้างเหี้ยบ้างอะไรบ้างสารพัดหนึ่งปีแล้วนะครับที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาก็ ดีใจ อะไรก็ไม่รู้เหี้ยสับสนอะเยอะหลายอย่างเดี๋ยวค่อยคุยกันนะแต่สำหรับครัวกากๆตอนพิเศษครบรอบหนึ่งปีวันนี้ก็
อ่า ไปทำกิน
ง่ายๆวันนี้แนะนำง่ายๆแล้วก็ เออกินเถอะหิวข้าวชิบหายแล้วสวัสดี
สวัสดีครับ
นี่อยากพูดอะไรพูดเลยเฮีย หนึ่งปีผ่านมาแล้ว
แม่งเบื่อ มาสักระยะหนึ่งแล้วนะ
เออ
เออแต่พอทำไปทำมาพอมาย้อนดูนะกูกดเข้าไปดูวิวเขาเรื่อยเนี่ย
เออ
วันหนึ่งพอมีความรู้สึกว่าเออมันย้อนมาถึงวันที่สิบเอ็ดเนาะ
เออ
ซึ่งเป็นวันแรกที่มันลงไปใน YouTube อะนะวัน
ใช่
อ่าอ่า
เกิด วันเกิดของมันจริงๆแล้วเนี่ย
อ่าฮะ
ก็รู้สึกซาบซึ้งขึ้นมานิดๆเหมือนกันเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วมันตอนแรกก็ไม่คิดจะทำแล้วล่ะแต่ว่าพอมาถึงวันนี้ก็มันมีความรู้สึกว่าเอออยากจะทำอีกสักตอนส่งท้ายอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นอะไรที่เรารู้สึก
อืมอืม อืม อืม
มันผูกพันกับมันพอสมควรเนาะผูกพันกับมันมากอะไรเงี้ยแล้วก็
อืมอืม อืม
สนุกสนานกับมัน
อืม
มาเยอะเนาะ
ใช่
มีอะไรดีๆเกิดขึ้นก็เยอะเหี้ยๆก็เยอะเนาะ แล้วถ้าวันหนึ่งถ้า
เป็น
มาถึงวันที่จะหยุดทำเนี่ยก็อยากจะหยุดทำมันแบบ
เออ สง่างามเหรอ
สง่างามแล้วก็สนุกสนาน
อืม
อืม
แบบที่เรา
เคยทำ
เราเคยทำกันมาเนาะ
ใช่
แล้วก็ เราเรามาจบกันแบบ ด้วยกันแบบเพื่อน
อืม
เหมือนตอนที่เริ่มต้นทำมัน
ในบรรยากาศตอนแรกใช
เนาะเออนั่นนั่นคือสิ่งที่คิดอ่ะนะ
่ แต่สำหรับกูนะคือมันก็มานั่งคิดเหมือนไอ้ต้าพูดแหละว่า
อืม
ไอ้เหี้ยหนึ่งปีแม่งเกิดอะไรขึ้นวะกูก็มานั่งคิดๆโอ้โหแม่งเยอะชิบหายเรื่องราวในชีวิตเรื่องราวมากมายในชีวิตเลยอ่ะเออถามว่ามันเป็นโอกาสที่ดีไหมมันนั่นคือไอ้สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นแม่งก็เยอะ
เออ ใช่
ความเหี้ยก็เกิดเยอะความชิบหายในในที่เรื่องของการจัดการชีวิตส่วนตัวเราไม่ดีนะ
อืม
ก็เกิดความชิบหายขึ้นเหมือนกัน
อืม
นึกไปถึงคำพูดแรกที่เราพูดกันเลย ว่าเราทำอยู่บนความสนุก
อืม
ไม่สนุกเราก็หยุด
อืม
เราเองด้วยนะถ้าเราเองไม่สนุกเราก็หยุด นะครับแต่สิ่งที่ดีเกิดขึ้นมากมายได้เป็นเพื่อนกับกับคนที่เราไม่คิดว่าชีวิตนี่จะเป็นเพื่อนได้อะ
อืม
มันก็มีทั้งสุขทั้งเศร้าบอกไม่ถูกว่ะ
เนาะเรื่องธรรมดา
อืม
แล้วอยากจะฝากถึงคนดูอันนี้พูดจากใจเลย
อ่ะคนดู
พูดจากใจเลย คนดูหลายคนแม่งได้กลายมาเป็นเพื่อน
อืม
ได้กลายมาเป็นพ่อแม่พี่น้องให้ความรักความเอ็นดูเราเนาะ แล้วก็แล้วก็ อะไรล่ะให้กำลังใจมาตลอดต้องขอบคุณนะนะต้องขอบคุณจริงเพราะว่าอย่างที่บอกเราก็ทำกันมองกันเป็นเพื่อนกัน
อืม
แล้วก็แล้วก็ต่อไปอนาคตคือไม่ใช่ว่าวันนี้เราไม่ทำครัวกากๆแล้วเราจะไม่มีอะไรทำคือพวกเราเป็นผู้บ้าในกระบวนสันดานนะกูว่านะ
อ่าอ่า
คือวันหนึ่งอาจจะมีอะไรมาอีกแต่มันอาจจะไม่เหมือนครัวกากๆมันจะมีอะไรอย่างเงี้ย
เออเป็นรูปแบบอื่น
เออรูปแบบอื่นหรืออะไรที่เราที่เราอยากทำเอาง่ายๆว่าอย่างที่บอกเราจะทำเพราะเราอยากทำและสนุกกับมัน
ที่เราที่เราบ้า เราเป็นคน
อ่าฮะ
แล้วเมื่อเพื่อนเราสนุกเราก็ทำต่อเออนี่คือสิ่งที่ที่คิดตอนเนี้ย
อืม อืม
อืม ทิ้ง
โอเค
ทิ้งอะไรไว้มึงไม่ทิ้งอะไรไว้หน่อยเหรอ
ก็ไม่ทิ้งอะมึงอะเป็นตัวแทนของรายการมึงพูดทิ้งแล้วลาเลย
ใช่ก็คิดว่า ทุกคนก็คงมี แหมจะพูดอะไรอ่ะคือนึกถึงอาหารกูขอพูดแบบนี้ได้ไหมไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูร้องไห้แล้วกูเริ่มซึ้งแล้วนะเหี้ย
อืม เอาดิ
ไอ้สัตว์ ครัวกากๆเนี่ยให้มองได้แม่งเหมือนอาหาร ว่าแม่งมีทุกรสมีแม่งความสุขความทุกข์แม่งเปรี้ยวเผ็ดหวาน แล้วแม่งก็แบบเราก็ได้ได้กินอาหารนั้นอ่ะบางครั้งไอ้เหี้ยเผ็ดไปนิด หวานไปหน่อยอะไรเงี้ยแต่มันก็คืออาหารที่ดีจานนึงอ่ะใช่ไหมอาหารที่ดีจานนึงมันไม่ได้เค็มอย่างเดียวหวานอย่างเดียวใช่ไหมมันก็เป็น เป็นหนึ่งปีที่มีอาหารที่มีรสชาติแสนจะ อะไรล่ะอัศจรรย์เออใช้คำนั้นดีกว่าเกิดขึ้นในชีวิตพวกเราถ้าถามว่าชีวิตพวกเราเป็นอาหารจานหนึ่งเนี่ยครัวกากๆที่ผ่านมาในชีวิตพวกเราแม่งเป็น
จานพิเศษมากครับ
เป็นจานพิเศษที่เข้ามาในชีวิตพวกเราแต่ละคนในปีหนึ่งที่ผ่านมาแล้วทำให้ ชีวิตพวกเรามีสีสันมีรสมีชาตินะพูดอย่างนี้ดีกว่าว่าชีวิตเรามีรสมีชาติแล้วเราก็เชื่อว่าคนดูหรือคนที่รายรอบเราก็ได้พบกับรสชาติบางอย่างของชีวิตเนาะก็ลาเนาะ
ครับ
อืม ผิดพลาดพลั้งใดขออภัยไว้ณที่นี้ครับขอลาครัวกากๆสวัสดีครับพี่น้อง
โอเค สวัสดีครับ
ขอให้เจริญเจริญ นะเฮีย
กินดีกว่า
แดกข้าวเฮียเฮียนี่จะร้องไห้ไอ้สัส
ครับ
<laughs> มึงจะร้องไห้ใช่ไหม
ซึ้ง
ไอ้เฮีย
ให้ที่อะไรไม่ได้ร้อง
มึงจะร้องไห้กูรู้ไอ้สัสไม่ต้องเลย เอาเฮียจบว่ะ
นี่คือคอนเสิร์ตปิดกองเหรอวะ
นี่คือ ปิดกองว่ะ
ก็คือจะเป็นยังไงมันไปหนักหัวใคร อยากทำอะไรอะไรไม่ต้องเกรงใจใคร อยากทำตัวตามสบายแล้วมึงจะเสือกอะไร อยากกากันเข้าไปแล้วไงไม่พอใจก็ไปไกลๆตีน